เอามาเจ็ดร้อยนะคะ วันนี้จะเล่นเกมเกมอะไรวะ PowerFishing จากค่าย FunGaming นะคะ เดี๋ยวนะเจ็ดร้อยห้าน่าจะไหวละเรือมันอยู่ตรงนี้ ถ้าเรือมันเข้านะประเด็นน่ะ แต่มันไม่เข้าว่ะ มันไม่เข้าอะไรเลยวะเฮ้ย เรือไม่ให้กันหน่อยเหรอ โอ้เรือให้กันหน่อย อ่ะ ได้มาร้อยหนึ่ง อืม โอเค เรามาเท่าไหร่นะเจ็ดร้อยเมื่อกี้ไปได้ถึงแปดร้อยนะคะ เรือจะให้อีกไหมล่ะ ติดบั๊กอีกอยู่ตรงเนี้ย
It's a nice day today.
อ่ะ ก็เก็บไปแต่ตัวเล็กๆแบบ น่ารักน่ารัก ตัวใหญ่ๆก็ไม่ค่อยจะเข้าให้ซะด้วยสิ
Nice to meet you again.
ติดอะไรเอ่ย อืม น้องหลามก็ไม่เข้าให้พี่หน่อยล่ะ มองระยะไกลยิงยาวนะคะ เก็บไกลนิดนึง ยิ้มให้พี่แล้วก็ช่วยเข้าให้พี่ด้วยน้อง
Nice to meet you again.
แล้วมาบักอยู่ตรงนี้นะ เอ้ยเหลือสามร้อยจะ รอดไหมวันเนี้ย
Master, please accept me quickly.
เขาได้ไปแล้ว
It's a nice day today.
นางเงือกว่าไงอ่ะ เข้าให้หน่อยดิ ตอร์ปิโดก็ไม่เข้า
Nice to meet you again.
ไม่เข้าอยู่ดี โห สงสัยจะไม่รอดว่ะ แล้วไม่ได้คิดว่าจะลดปืนอะไรด้วยนะ มันหน้ามันโหนก เพราะว่าถ้าเผื่อเข้ามันอาจจะแบบฉุดกระชากตัวเองขึ้นไปได้บ้างไง แต่มันก็ดูไม่ค่อยจะเข้าอ่ะแหละประเด็นน่ะ
Take me home.
เหนื่อยเว้ย ไม่น่ารอดอ่ะ เอาจริง แกล้งๆเข้าให้หน่อย ไม่แกล้งเข้าให้หน่อยวะ และตัวเล็กๆบางทีก็ยิงไม่เข้าด้วยนะ เอ้า เอาเขาได้ เอ้ย ตกใจนึกว่าเรายิงเข้า นึกว่าแบบลูกกระเด้งกระดอน ไม่น่ารอดว่ะเหลือสิบสองทีก็หมดแล้วเนี่ย <laughs> เศร้าเลย
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย